แล้วก็แบก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานในภาคใต้จังหวัดระนองครับ คลิปนี้เป็นคลิปของพ่อแม่พี่น้องบ้านทองหลางหมู่สามตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง หมู่เพิ่นกำลังซอยกันสร้างฝายน้ำเพื่อทำเป็นประปาภูเขาครับ อันสืบเนื่องว่าบ้านทองหลางมีปัญหาการขาดแคลนน้ำประปา ระบบประปาหมู่บ้านก็ชำรุด มอเตอร์ใหม่เสียหาย น้ำใช้น้ำสอยภายในชุมชนก็บ่พอเพียง เพื่อเป็นการแก้ปัญหานายสังเทวโลกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามจึงได้ขออนุญาตป่าไม้เพื่อสร้างฝายกักน้ำทำประปาหมู่บ้านขึ้นครับ โดยได้รับงบสนับสนุนบางส่วนจากองค์การบริหารตำบลบ้านนา เงินกองทุนหมู่บ้าน เงินกนช และเงินจากกลุ่มต่างๆในหมู่บ้านก็ออกเงินสมทบซื้อท่อประปา เพื่อนำมาสร้างแหล่งน้ำให้ชุมชนหมู่ที่สามที่มีประชากรประมาณสี่ร้อยกว่าคนได้ใช้สอยอย่างบ่ขาดสนครับ ซึ่งชาวบ้านหมู่ที่สามบ้านทองหลางเพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจกันมาซอยกันอย่างเต็มที่ครับ ผมเองก็เก็บภาพได้เพียงบางส่วนแค่นั้น เพราะผู้ที่มาซอยกันมีทั้งแม่บ้านอีกหลายๆคนเพิ่นก็มาซอยกันแบกทอกันหลายคนนะครับ ชาวบ้านแต่ละคนก็แบ่งหน้าที่กันทำงานขนทรายขนปูนขนทอ ซึ่งในภาพกำลังทำฝายกักน้ำอยู่ ที่นำโดยนายสังเทวโลกผู้ใหญ่บ้านและทีมงานผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน ท่านสมาชิกอบต และชาวบ้านอื่นๆ ก็กำลังซอยกันทำงานอย่างหนักครับ
เพิ่นเตรียมพื้นที่สำหรับเฮ็ดฝายน้ำนะครับฝายน้ำประปาหมู่บ้าน หมู่ที่สามตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง คือได้แต่สอบปูนมา <laughs>
เด้อมาเด้อมาเด้อ ผู้ไหนมักมวน
กระทั่งมีคนเห็นยังอยู่บ่กระทั่ง
นี่ คน
คนใต้ดิ นี่คือทรายที่ชาวบ้านเพิ่นทยอยขนมานะครับ ทยอยขนขำเขา ขำเขามาเพื่อที่เอาทรายไป ไปไป ไปสร้างไฟ ชาวบ้านเพิ่นก็ทยอยกัน ทำหน้าที่ครับบางคนก็ใส่ ใส่รถถอยเข้ามาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ มาแล้วก็มาว่างไว้ให้ชาวบ้านเป็นคนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นคน ลากลงมาอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ เพิ่นกำลังลากลงมาครับ เรียกว่า เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรนะครับ อันนี้เพิ่นก็เอาปูนนะครับ กระสอบสีแดงเป็นกระสอบปูน เอาปูนใส่ ถุงปุ๋ยอีกทีหนึ่ง แล้วก็แบก แบกไปบริเวณหัวฝาย
ตีดกระซัง
โลกทันทีเลย
กัน
ตายหมดแล้ว
ทุเรียนต้นไม่ได้ปลูกเด้ทุเรียนปลามาเกิดเลยต่อตาเลยเนาะมันก็หมอดเอาหมอดเอาแล้วเว้ย ทำไม แค่นี้ เนี่ย คนฝากข้องก็บุกเสีย เนี่ยค่าอยู่นี่หลายๆเลย
ของเขาเสียให้วิเชียนบ่
แม่นหรอมั้ง
เออวิเชียน ให้วิเชียน
โอ้สุดยอดสุดยอด
ของ
เอ๊ะจะทำให้กับสาร บอกว่าแบบนั้นแบบนั้นไม่ เพิ่นก็บ่เข้าใจโดน จนตัว คนไม่ต้องประสาทสาเลย
ไงวันนี้ก็ถูกคนบ่ได้เลยเนาะ
ดูไม่ได้
เอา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 
สุดยอดว่ะ สุดยอดสารวาอีดี ร้อย มันเนี่ยมันเอ๊ะจะทำให้มันเห็นแล้วมันสุดยอดสุดยอด
ตู้เล่นวะ
น้ำมีอะไรอยู่บนหนาวน้ำมาเลยวะ โอ้น้ำไหลอยู่เลย
ไปหลังมึงขอกัน
เอาไง
ที่เรียกถูกกินไป ดูไว้ลิง
ให้ดวงกระเพาะขาดเสียอยู่
คุณยาซ่องแห่งบ้านท่อนเจ้าของ บ้านท่อนสุขภาพ มันบังคับห้อง
มา
เอาสองบ้านกู บ้านสองบ้าน สองบ้านกู มันจัง เอามือ ทับกัน สี่คนจับผู้ละ
เลยเลย
บ้านบ้าน
มากก็ได้
หน้า บ้าน หมอ
แห้งไหม
แห้งไหมแห้งไหม โอ้หามไรด้วยท่านบ่บ่ใช้กันที่สอบเนาะ
หลังล่าง
ลาก เปิดที่กอง เดี๋ยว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 
หายไปลองยกสูง
เอาไป
เอาไม้มาไว้กลาง
จะเฝ้าสอบออกเรื่องเอาขึ้นไปแล้วเขากะ หามต่ออีกทีนึง
เดี๋ยวพึ่งก่อน
ได้เอา
มีหมองที่เขาเลย โอ้
เอาไปหามต่ออีกทีนึง ขึ้นไปขึ้นไปไปชักกินออก บอจับกระสอบ กระสอบมาพุ่นเลย เออ เออนั่นแหละ กิ้งไปเลย
เปลี่ยนเอา
กิ้งเลย
มือเริ่มมือ
กูว่ามันเกลียดที่มากกันแล้ว จำเอาไว้เด้อพี่น้อง
เอามาอีกมาอีก ยังไม่พอยังไม่พอ
ป่าเลย นู่นเลยนู่นเลย เรียบร้อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์อะไรไม่รู้ เคลียร์อะไรเนี่ย
เขียวดีเว้ยปลูกใจน้อยเดียวนะ
เดี๋ยวเลยต้มเครื่องนะ รับปืนได้ป่ะ ต้มต้มน้ำปืนได้นะ
ด้วยสันฝายก็มีความสูงยังบ่ได้ขนาดชาวบ้านก็ลำเลียงหิน ต่อๆกันมาเพื่อเพิ่มสันฝายขึ้นอีกครับ บางส่วนก็เทปูนปะสันฝายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเครื่องไม้เครื่องมือก็บ่ครบ สร้างปูนเพิ่นก็ทำงานแบบ handmade นั่นแหละครับ แต่ก็ได้สันฝายที่แข็งแรงแน่นอนนี่คือภาพบางส่วนแค่นั้นและก็ยังมีอีกที่จะนำมาเสนอ เพราะฝายน้ำยังมีอีกหลายขั้นตอนกว่าจะได้นำไปให้ชุมชนได้ใส่สอย คนอีสาน YouTube ก็ฝากติดตามในตอนต่อไปด้วยครับ หลังจากทำงานสร้างฝายได้ตามเป้าหมายเสร็จแล้วก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆก็พักการกินข้าวครับ
กินได้นั่งนี่บัดนี้ เรียกเรียกนะ